สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศบ่าวลีก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ หลายหลายเดือนพอสมควรพ่อแม่พี่น้องที่เฮาบ่ได้เข้ามาอ่าเส้นทางนี้เนาะก็คือ อ่าเส้นทางที่จะเดินไป อ่าหาบ้านห้วยโมงเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วเนาะแล้วก็จะมุ่งเข้าสู่บ้านกิ่วลม แล้วก็บ้านมกกระจอกบ้านภูสะแทนเนาะก็คือในเส้นทางนี้ก็จะมีเคสต่างๆที่เราเคยช่วยเหลือเนาะแล้วก็ถึก ทางอ่า เอฟ ซี ของเราถามกันกันเข้ามาโอ้โธ่หลายพอสมควรเนาะบอกให้เราไปเยี่ยมยามบ่ว่าจะเป็นน้องเลิศ อ่าน้องเรียบแล้วก็ทางเอื้อยชัว แล้วก็ทางเอื้อยเฮียงเนาะอ่าหลายๆคนทางน้องเบียร์น้องเพ็งน้องเลาเนาะหลายคนพ่อแม่พี่น้อง แต่เฮาก็ไปบ่ได้พ่อแม่พี่น้องย้อนว่าฝนตกเนาะช่วงที่ผ่านมาเฮาก็ยอมคือกันเส้นทางนี้เนาะก็ตอนนี้เส้นทางก็น่าจะไปได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าฝนบ่ตกก็หลายมื้อหลายมื้อพอสมควรเกือบๆอ่า สองสาม อาทิตย์เนาะ ก็คิดว่าเส้นทางน่าจะไปได้เนาะเฮาก็เลยว่าอ่าเตรียมของเนาะใส่รถเป็นที่เรียบร้อยพอดีมีทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ได้ส่งมาสต็อกไว้นำเฮาอ่าถ้าหากว่ามื้อใดที่ไปได้ก็ขึ้นมาอ่าเยี่ยมยามพร้อมทั้งอ่า ซื้อเครื่องซื้อของมาฝากมาต้อนเป็นอาหารการกินเนาะอ่าเฮาก็ได้ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่อันนี้เป็นเส้นทางที่เฮาจะไปแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านี่ เป็นแบบนี้แหละเส้นทางพ่อแม่พี่น้องมันจะมีโหมไม้โหมตอกเนาะ ถ้าบ่แท้เมื่อวานนี่เส้นทางนี่บ่แห้งเนาะ เบิ่งนี่สภาพรถเฮามากะ อ่าโกงอีหยังก็โอ้โถพุ่น ยังบ่ได้แห้งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะอันนี้เป็นเครื่องที่เขาจัดมาเป็นอ่าเคสเคสไปเนาะแต่ละครอบครัวแต่ละอ่าคนหั้นนะ เฮาก็ได้จัดได้แจงแล้วก็ใส่รถมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเฮาขึ้นไปสายนี้ก็จะแจกไปตามขั้นตอนเนาะ ฮอดผู้ใดก่อนก็คือแจกยายอ่าผู้นั้นก่อนเนาะ อ่าอันนี้เป็นเส้นทางที่เฮามา เมื่อกิโล
กิโลมันน่ะ
เมื่อน่ะ
กิโลมือกัน
น่ะ <laughs> พอดีมีอ่าอ้ายเพิ่นเดินทางมาเนาะนี่ ขี่รถจักรมาแล้วก็ถามเฮาว่าไปหยังเนาะ เฮาก็จะเดินทางเมื่อคือดังที่เฮาเว้านั่นแหละเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะเฮาจะเดินทางไปฮอดบ้านน้องเลิศก่อนก็คือบ้านห้วยโมงเนาะอ่าเฮาจะเดินทางไปบ้านห้วยโมงไปหาน้องเลิศหลังจากนั้นเฮาจึงจะได้เดินทางต่อไปเนาะก็โอเคสำหรับเครื่องเฮาเอาเมื่อมื้อนี้เนาะจะมีหยังแด่แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญที่ส่งมาคือท่านใดเนาะก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตามรับชมไปเยี่ยมไปยามทางน้องเลิศน้องเรียบพร้อมๆกันเนาะ เส้นทางก็ พอแต่มาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ายัง โอ้โธ่สมบุกสมบัติเนาะเบิ่งแม่ทางหน้าเฮานี่ ยังมื่นอยู่หั่นน่ะมันยังบ่แห้งเทื่อ อ๋อโธ่บนนี่ โอ้โห อ๋อมื่นแฮง อ๋อหนักหน่วงอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเขตนี้นี่ โอ้โถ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  เขาคิดว่าที่แห้งเราที่แท้ยังเนาะ อ๋อโถ จุโพงรถเลยความลึกน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้คาเลย อ๋อโถ หนักหน่วงพ่อแม่พี่น้อง ได้ใส่โลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ซั่นนี่ไปบ่ได้เลย เนาะขนาดใส่โลยัง อ๋อ มันมันต่ำโพงอ่ะ อ๋อโถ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  ยังหนักหน่วงอยู่เด้อนี่ อ๋อโถโถ หองมันเลิกเนาะเรามันจุโพง เกือบคา อ๋อโถโถ สมบุกสมบันโถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้จนมีน้ำเลยนี่ อ๋อโถหนักหน่วง ปึ๊บ ควร เกือบสิมาบ่ได้วันตะกี้นี่ ขนาดลงดอยนะตะกี้น่ะ โอ้โห ตีนรถเขามืนเนาะ เขาบืนขึ้นบ่ได้ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็ เดินทางมาฮอดเฮือนของน้องเลิศเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ่า บ่ฮู้ว่าจะอยู่เฮือนบ่โอ้โทษตึบหมดหญ้าบ่นี่อันนี้เป็นหนทางได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ คือว่าเห็นแวบๆอยู่พุ่นได้เห็นจงแล่นมาจง พี่พี่ อยู่หั่นติเลิศก็อยู่ติอยู่เนาะอยู่อยู่เนาะ ฮ่าโธ่เลิศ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 อยู่อ่ะมาพี่ไหมอ่าโธ่ตอนนี้เป็นตอนบ่ายแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ายโมงแดดก็จะร้อนแด่เบิ่งเฮาเอาเครื่องอ่าที่จะให้น้องเลิศเนาะโอ้มีหลายอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเครื่องน้องเลิศนี่อึ๊บพี่ละข้าวสารหนึ่งกระสอบอ๋อถูกความหนัก <laughs> น้องบ่แพ้แล้วนี่นะเดี๋ยวนะ
แม็ก
บ่บ่แพ้อ้ายให้จิแบกนี่เออเอิ้นเมกมาช่วยอันนี้อันนั้นอ้ายจิแบก
คนอันนี้นี่
นั่นแหละแก๊สหนึ่งหั่นน่ะแก๊สใหญ่หั่นน่ะ
แม็กพี่
พอดีน้องเมกก็มาหาน้องเลิศนะทีมงานมาช่วยกันสบายดีเมกอ้าเป็นบ้าวแล้วเนาะเจ้าเนาะ <laughs> น้องเมกพ่อแม่พี่น้องนะ
ไปยังไงยืด
เอาออกเถอะหน่อยโอ้เลิศน้องน้องเอาอันสะกดออกแล้วก็น้องก็จกออกมาเอามันหลายแน่เออบ่แม่นนั่นเมกบ่แม่น
นี่ผมมือมือนึ
เออบ่แม่นแม่นแต่นี่นี่น้องก็อ่าอ่าไปหมดหั่นละอ่าขนมหั่นเด้นี่ขนมหั่นน้องบ่ฮอดแหละมัน โอเคเดี๋ยวไปไปผู้เดียวอ้ายขนมให้กินไปจับอันนี้ไปช่วยกันเออเมกมาพี่เมกเหนียวน้องน่ะ <laughs> อ่ะถือกล้องให้อ้ายบ่อ้ายจิแบก ว้าวโธ่ หนักแน่นอนนี่เนาะ ห้าสิบโลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จนบ่มาเลย ไปเดี๋ยว
ทำมาตัว
เฮ็ดแบบนี้เอา ฮึบมา อัดอัดประตูโอ้ลงบ่ได้พี่เม็ก คือเป็นแล้วนี่ ลงบ่ได้ลงบ่ได้จะนี่นะ ไป ต้องแม่นอายก็เมกหามกันได้ เออสามคนก็ได้ <laughs> บ่แพ้แหละ แพ้อะโอ้ยมือโอ้ยโอ้ย ขนาดยางลงละลายังล้มนี่บาแล้ว ได้บ่ ไปเลย <laughs> แต่กี้เอาว่าจิแบกลงอันนี้มันมื่นโพดเฮายางลงละลายังล้ม <laughs> สามคน <laughs> ขึ้นมาเทิงอ่ะเออไอ้บ้าวแสดงขึ้นมาเทิงเออ อ้าว ความหนัก เม็กน้องขึ้นมาเทิงไป ขึ้นมาเทิงเลยเออ เดี๋ยว ให้หามสวด เออเนี่ยสองคนเฮาก็ได้นี่เนาะ แต่มันบ่มีทางจับซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้านนี่ก่อน ป้าพี่ป้าพี่ ฮึบ เอ้ย โอ้โถโถ อ่าเป็นไงเม็กนักอ่ะ <laughs> นักเนาะ เอามาพี่เลิศเลิศเอามาพี่ก่อนมาป้าไว้พี่เม็ดมา เดี๋ยวไอ้บอกให้เพิ่นฮู้ก่อน อ่า อ่าป้านี้ โอเค เม็กน้องยังเข้าโรงเรียนอยู่อ่ะ เข้าติ มีแต่เลิศเนาะออกเนาะ
น้องว่าสิเข้าได้บ่มีปืนบ่มีส่งไหว
น้องบ่เข้าตั้งแต่ปีแล้วแล้วแม่นน่ะ
คันเข้าเดี๋ยวนี้ก็เข้าน้ำเม็ก
น่ะมหยังก็
มสาม
มสามเนาะ
โอ้
อ่าเถอะ หมดแล้ว
โดย
โอ้ยังไข่ น้องขึ้นมาเอาไข่มา อยู่ในหัวรถเนอะสองแต้นะ อาจจะบีบรถให้ขึ้นมา สองแต้ได้บ่เป็นหยังน้องเมื่อก็ได้ เราเราอัดประตูแน่นๆเนอะ ป้าตะกี้ยกเป่าเข่าไปจิโลงันป้าทุความหนัก ดีแต่ว่าน้องเมกกับหมูมันมาช่วย เห็นไหมติ โอเค โอ้ยังอีกเลย <laughs> ยังเกลือเลย <laughs> อายก็ลืมเนาะ ถุงหนึ่งเด้อเกลือเด้อ ขี้ลืมเขาก็ได้ เห็นบ่เลิศ มันอยู่ทางนี้เนี่ยเลิศ วันนี้บักกันหมื่นตะกี้ ขนาดยางลงละลายัง พลาดพะเลิด นั่นแหละ <laughs> ป้าเดี๋ยวนี้ว่าย่างอีกสิเนาะน้องเลือดไห้แล้วแหละ <laughs> โอ้ จง นุ่งนุ่งส่งได้จง นุ่งส่งได้จง อ่า คือมีสองอันขนมเนี่ยโอ้ยังบ่หลายแน่ เฮาว่าแล้วเครื่องเฮาคือมีหลายอยู่ อ่า โอ้เธอ น้องชายเอาตังค์มาให้เด้ เออน้องนั่งเทิงฮะเออ อ่าเครื่องเฮาขนมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้เนาะ เมื่อยบ่เมก นายได้เมกกับผู้นี้ชื่อหยังก็เจ้าชื่อหยัง ชื่อนนท์ เข้าเรียนมหยัง
มหนึ่ง
มหนึ่งอ่าได้เพิ่นมาช่วยพากันยกเป่าเขานี่ป้าโทษสามคนพุ่น เฮาว่าสิเข้าได้ก็ อันนั้นเข้าบ่ได้นั่งไว้น้อง เออจงนั่งเต้น เออสบายดีเพิ่นก่อน
สบายดี
เออปากแห้งเด้อเน้อ เอ้ย เรียบไปยังเลิศ
ไปเอาแหงเขา
เป่าแห้งยังก็
ไปเกี่ยวเขา
โอ้เกี่ยวข้าวล่าง
โดย
ข้าวข้าวน้องบ่ได้เกี่ยวแท้ติ
บ่แบะเพิ่นกินหมด
แบกกิน
โดย
บ่เหลือจักหน่อยเลย
เหลือแต่น้อยเดียว
เหลือน้อยเดียวอ่าจะได้ซั่นเจ้าของแบกเขาบ่รับอ่ะ
บ่ขนาดเฮาบ่ได้มัดเขายังมาด่าในบ้าน ในบ้านมาด่าน้อง
น่ะ เอาได้ยัง
ว่าน้อง ว่าน้องเป็นคนมัดมัดแล้ว ลิ้นอันมักลักแหละลักไปแต่น้องบ่ได้มัดแม่นในบ้านมัด แล้วลิ้นก็เอาไปไปฆ่า
น่ะ มันผู้
แล้วเฮาก็ผิดกัน
มันคนอื่นเอาไปฆ่า
โดย
โอ้เราเฮ็ดแนวใดซั่นเดี๋ยวนี้
บ่ได้เฮ็ดแนวใดเดี๋ยวนี้
ปะจะนั่นใด
โดย
ข้าวข้าวน้องก็บ่ได้
บ่
ข้าวเจ้าก็บ่แทนซ้ำ
บ่
อ่า
แถมยังมาด่าอีก
เห็นเห็นอันนี้มันข้าวไม้ข้าวเก่านี่น่ะ
เข้าไม่อันเอื้อยไป เอาแหงเขาแล้วก็เอาเขา
โอ้ไปช่วยเพิ่นแล้วก็เพิ่นเอาข้าวให้ติ
โดย
อ๋ออ๋ออ๋อโดยโดยโดยนะได้สองเป่าเนาะไปทุกมื้อแล้วเนาะเนี่ยนี่ก็เปมาใหม่มื้อหนึงได้เท่าเนี้ย
โดย
ได้ธงหนึงนี่
โดย
โอ้เรียบไปช่วยเพิ่นเนาะมื้อหนึงแล้วเพิ่นให้ซำนี้อ๋อโถ่บ่ซั่นปีนี้บ่มีข้าวซะโมเนาะบ่มีข้าวกินแล้วเนาะ
บ่
ข้าวไร่น่ะอ้าโถ่
แบะแด่หมู่แด่
อยู่หม้อบ้านโพดเนาะ
โดยบ่นี้
อือ ให้อยู่หม้อบ้านโพดอ้ายเบิ่งหั่นน่ะมันถ้าเฮาล้อมรั้วบ่ได้นี่บ่นั่นแหละบ่อันบ่ไหวสัตว์สัตว์เลี้ยงหลายเขาเจ้าเลี้ยงสัตว์อยู่หม้อโพดเอออยู่บ้านอยู่พี่เขาเลี้ยงสัตว์นี่บ่ได้ขังเด้พ่อแม่พี่น้องแบบปล่อยไปหั่นน่ะอือปล่อยไป
ในบ้านยังบ่ขังประชาชนสิขังหยัง
เนาะ <laughs> กะนั่นนี่เลิศอันอ้ายก็บ่ได้มาหาจุน้องโดนแล้วเป็นแนวใดน้องกับน้องเลียบน้องจงสบายดีติ
ก็สบาย
สบายดีเนาะบ่เป็นหยังเนาะ
โดย
อ่าข้าวเก่าหั้นหมดแล้วข้าวกินน่ะ
หมดแล้ว
หมดมีแต่ได้ข้าวใหม่นี่มาเนาะ
โดย
อ๋อโดยดีแล้วบ่เป็นหยังก็ดีใจแล้วแหละอันนั้นมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาให้น้องกับน้องเลียบ
โดย
ก็คือทางท่านหงคำเพิ่นอยู่ทางสหรัฐอเมริกาแน่
โดย
เพิ่นส่งมาร้อยห้าสิบดอลได้เงินกีบอยู่ที่สามล้านสองแสนสามห้าพันนะ
โดย
แล้วเพิ่นก็บอกให้เราไปซื้อเครื่องซื้อหยังมาให้น้องอ้ายก็ไปซื้อนี่มีหมีมีหมีนี่สองแก๊สนี่มีสองแก๊สแก๊สหนึ่งหั่นแสนเจ็ดสิบรวมสองแก๊สก็สามแสนกับสี่สิบแล้วก็มีปลากระป๋องสองแพ็คสามแสนกีบแล้วก็มีไข่นี่สองแตะอ่า ไข่สองแตะแสนแปดสิบ น้ำมันพืชกล่องหนึ่งเนาะ อ่า น้ำมันพืช เจ็ดสิบห้าพัน แล้วก็มี อ่าแม็กกี้อันนี้น้องก็ฮู้กินแล้วตี้อันนี้นะ ฮู้ติ ฮู้ <laughs> เวลาน้องทอดไข่เนี่ยทอดบ่ต้องใส่เกลือแป้งนัวก็ได้แล้วก็เอาแม็กกี้ใส่เลยเนาะ
โดย
กินแซ่บ แล้วก็มี เกลืออยู่ใส่กับเกลืออ่านี่หนึ่งถุงแสนกีบ แล้วก็มีแป้งนัวนี่เอา นี่อันนี้เป็นแป้งนัวมาซื้อมาให้อึ๊บ มีแป้งนัวหกสิบห้าพัน สบู่ นี่สบู่หนึ่งกับ หนึ่งกับก็หกสิบพันกีบแล้วก็มีแฟบ เอาไว้ซักเครื่องถุงใหญ่เนาะ อ่า แฟบ แสนสิบห้าแล้วก็อันนี้เป็นยาทูแค้ว อ่า ยาทูแค้วนี่หกสิบพันกีบ แล้วก็มีซีนหมูหนึ่งกิโลนะซื้อมานะ
โดย
บ่ได้กินโดนแล้วที่ซีนน่ะ
บ่
<laughs> แต่แต่อายเอามาให้พุ่นติ
โดย
เนาะ แล้วก็มีมากไม้นี่หนึ่งกิโล เดี๋ยวจักหน่อยอาจจะให้กินนะมีมักอ่าเงาะแล้วก็มี มักมันหยังลองกองอ่า เฮาซื้อผสมกันหนึ่งโล แล้วก็มีขนมซองธง นี่อันนี้ก็อันนี้อ่า สองธง แล้วก็มีข้าวสาร ห้าสิบกิโลนะข้าวสารนะ โอ้กินกลมโดนแหละข้าวสารนี่นะ อ่ารวมทั้งหมดที่เฮาซื้อไปหมดอยู่ สองล้านหกแสนกับสามพัน แล้วก็ยังเหลือเงินอยู่ที่หกแสนกับห้าพันกีบ อ้ายจะเอาไว้ให้น้องเนอะเงินที่เหลือเอาไว้ อ่าใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นอะไรนะ เวลาเจ็บเป็นบ่ไป อ่าโรงหมอไปหยังกะ เอาไปซื้อยุกซื้อยาน่ะนะ
โดย
อืม หกแสนกับห้าพันกีบหนึ่งสอง สามสี่ เรียกไปตั้งแต่เช้าพุ่นน่ะเลย
โดย
ไปแต่เช้าเนาะ แรงพุ่นที่จึงมาน่ะ
โดย
อืม อันนี้เป็นเงินที่เหลือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจากการซื้อเครื่องหกแสนกับห้าพันกีบหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าไปทางใดอีก หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าก็เดี๋ยวโจกออกมาดักเนาะ อ่าหกแสนเนาะโอเคเนาะอันนี้เป็นใบห้าสิบพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแสนกับห้าพันกีบแต่ว่าเราบ่มีใบห้าพันเราให้น้องหกแสนกับสิบพันเนาะอ่ะ
ขอบใจ
โดยโดยกาเอาไว้บ่ต้องจ่ายมันยุ่งมันยากเด้อ
โดย
เอาไว้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นเด้อ
โดย
อืมชิ้นหมูนี่แน่ถ้าว่าน้องมีตู้เย็นน้องไปฝากเขาไว้ก็ได้
โดย
ถ้าว่าบ่มีตู้เย็นกาน้องกาอันปาดปาดเอาเกลือใส่แล้วก็ย่างนะ
โดย
อ่ากินบ่จงอันนี้กินบ่
กิน
กินเอาเดี๋ยวปอกให้กินนะสีเมืองแซ่บบ่แซ่บบ่ได้มาโดนเราใหญ่เราก็จงกันเนาะจักปีแล้วก็
สี่ปี
สี่ปีขอบใจกันเนาะอ่า
เป็นไอ
เป็นไออ่ะ
โดย
โอ้โหเป็นไอกินมากๆกินด้วยเดียวเอาซะนะเอาเลยกินไหมอืมอ่ะเดี๋ยวให้เม็ดกับอันนั้นผู้ละผู้ละหน่วยเนาะเดี๋ยวจะเอาขนมให้ตื้มเอาไหมเอาอ่าขอบใจเด้อเอาเครื่องให้เออนะก็ยังมีอ่าเด็กน้อยมานี่อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาก็สิปั่นกันกินอ่ะจงขอบใจเด้อ
ขอบใจ
อ่ะโดยอาเม็ดกับมันหยังก็นนเนาะโดยเอาทั้งนี้นะเอาขอบใจเด้ขอบใจเออเอานะมาไว้อ่าเอาเจ้าอ่ะโดยเดี๋ยวให้ผู้ละสองถุงมันมีลายอยู่เอานะเอาหน่อยมาเอาตื้อไหมสองคนเจ้าอ่ะเอาผู้ละสองถุงเอาเอาเอาไปนะอ่าโอเคอ่ะอันนี้เอาไว้กินเนาะกะเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮากะตอนนี้กะอ่าเอาเครื่องเอาของแล้วก็เงินที่เหลือให้กับน้องเลิศเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือน้องเลียเพิ่นบ่อยู่เนาะน้องเลียเพิ่นไปฮูดข้าวช่วยเพิ่นและเพิ่นก็เอาข้าวให้คือนี่คือที่เอามานี่เป็นข้าวที่ไปช่วยเพิ่นเนาะเลิศเนาะ
โดย
อืมๆเฮากะดีใจแล้วแหละที่ว่าน้องเลียเฮ็ดแบบนี้ถ้าบ่ซั่นก็บ่มีข้าวกินเนาะ
โดย
เพราะว่าข้าวเพิ่นนั่นอ่าหมูกินหมดเนาะ
โดย
เอาบ่แม่นหมูแม่นแบ่เนาะแบ่กินหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจงจงเออเบิ่งพี่ <laughs> ว่าโทรรถอีแตนเขาเจ้ามา ดีใจเนาะเลิศเนาะคนมาช่วยเนาะ
โดย
ขอบใจเพิ่นได้เอา
ขอบใจ
อ่าขอบใจเพิ่นนะจง
เออ
<laughs> โอ้ขอบใจแล้วเดี๋ยวนี้ตอนนั้นนี่โอ้บ่ฮู้หยังเทื่อเดี๋ยวนี้เริ่มใหญ่แล้ว <laughs> กะเน้อเลิศบ่ซั่นกะบ่เดียวก็เมียนเครื่องเมียนของไว้อ้ายก็สิได้เมื่อตืมเอาเครื่องมาให้เขาเจ้าอยู่บ้านเหนือพุ่นนะ
โดย
อืมถ้าว่าอ่าเรียบมาก็เอาเอาเงินนั่นน่ะให้เรียบไว้เน้อ
โดย
เพราะว่าน้องยังน้อยอยู่บ่สร้างจ่ายเงินเทื่อเน้อให้เรียบเพิ่นไว้เพราะเรียบเป็นผู้ใหญ่แล้วแรงพุ่นแหละมาเนาะ
โดย โดย
อืมอันซี้นหมูอันเฮ็ดคืออ้ายบอกหั้นเน้อ
โดย
ถ้าว่ามันบ่มีตู้เย็นน้องก็อันนั้นปาดแล้วก็เอาเกลือใส่หน่อยหนึงคั้นๆแล้วก็ย่างตากแดด
โดย
นะ
โดย
อ่าอ้ายกลับก่อนมื้อหน้าค่อยมาหาใหม่เน้อ
โดย
อ่ามาเยี่ยมยามถามข่าวน้องแหละสบายดีก็ดีใจแล้วจงกลับก่อนบ๊ายบาย
โดยบ๊ายบาย
<laughs> กลับกันเด้อแล้วเด้อ
โดย
<laughs> เอ่อกลับกันเด้อเลิศเข้าอยู่เข้ามสามเนาะน้องเนาะตั้งใจเรียนเด้อ นนกลับกันเด้อ <laughs> โอเคเนาะก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ เฮาก็ได้มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เฮาก็ต้องขอขอบมกขอบใจเนาะทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ส่งเงินมาให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ก็คือทางฐานหงคำเนาะขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่สบายดี